EP นี้นะคะวดีและอปป้านะคะ
ครับ
พาทุกคนมาที่ตลาดจัมโบ้คลอง3นะคะ
ถูกต้องครับคนได้เลยที่รักอย่าคนแรงครับมันโดนมือมาร้อน วนหาไปนั่นหาอะไรจัง
หาเห็ด
โอ้หาเห็ด
หา
แล้วมันแสบมือไปหมดเลยแล้วก็สั่งของอยู่
หาเห็ด
ว้าวหมดเลยทีนี้ โอ้โหดูความเงา ดูความเคลือบ ลุยครับ
กินไม่ได้สนใจเมียเลยนะคะ ว่ายืนบังมิกอยู่
อร่อยมากเลยที่รักนี่ คือเห็นแค่นี้น้ำลายไหลเลยอ่ะ ดูดิดูความมะม่วง ดูดิดูความขาว ลุยฮะ
เนี่ยบังเมียอีกแล้วก็เนี่ยใครบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์มันสบาย
ดูเมียผมสุดยอดเลยคิมิโนโตะ
ต้องทำทุกอย่างใช่ไหมครับ
ใช่
และสำหรับ EP นี้นะคะวดีและอปป้านะคะ
ครับ
พาทุกคนมาที่ตลาดจัมโบ้คลอง3นะคะติดตามพวกเราไปหลายตลาดแล้วนะคะ
ถูกต้องครับมา
กด subscribe ให้เราหรือยังถ้ายังกดได้เลยนะคะ เพื่อนำไปสู่ 800,000 subscriber นะคะ และที่สำคัญ
สำคัญคือกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะฮะไปของกินเต็มมือเลยเริ่มแล้วไปตลาดนี้ของน่ากินเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเราไปลุยดีกว่า
ตลาดนี้เก่าแก่มากนะคะทุกคนดูได้จากป้ายค่ะ
คลาสสิกเรียกคลาสสิกไป
เราลองชิมกันก่อนนะคะ
ครับลองกินดู
อันนี้คือทำสดๆเลยมีเป็นเม็ดมะม่วงกับ
เป็นมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ถั่วลิสงครับ
กระถั่วลิสง
อร่อย อร่อยอ่ะ น้องทำโชว์หน่อยได้ไหมอ่ะ มาถ่ายมา
มันทำยังไง
อ๋ออันนี้เราขึ้น
เป็นเตาร้อนไหมกระทะร้อนใช่ไหมเตานี้ มันไปทำให้นุ่มเนาะ
ตัวนี้ไม่ใช่ค่ะคืออันนี้เป็นกระดานธรรมดา
อ๋อเป็นกระทะธรรมดาทางนี้ทำไงครับ
แล้วก็กิ้งเลย
นวดนวด
คลึงมันลงไปบี้มันลงไป ให้มันเข้าเนื้อไป ให้งามันเข้าไปเนาะมันดูนุ่มมากเลยอ่ะ
ไม่ความงานี่แหละอร่อยเนาะ
อร่อยนะคุณผู้ชม อร่อยมากครับทุกคน
มีทั้งแบบเป็นงาขาวแล้วก็งาดำ
ใช่
ไหนอยากลองอ่ะมันหนักไหม
เดี๋ยว ไม่ดีลองไม่ดีลองเอา
เฮ้ยมันใส่ต้องใส่ถุงมือไหมคะ
ใส่ถุงมือหน่อยถุงมือหน่อยไปใส่ถุงมือถูกนิ้วนะฮะ
เอาเธอแกะฉันเหรอ
ใช่แกะให้เมียสิรักขนาดนี้แกะให้ใครล่ะ
ต้องทำยังไง
ลองดูยกขึ้นบิดดิครับกิ้งกิ้งนะครับกิ้งจับเบาๆแล้วดัน
อ๋อเบาๆ ฉันแรงเยอะเกินไป
ใช่
ห้ามใช้แรงด้วยเฮ้ย
ถ้าทำแรงไปคุณต้องเหมานะครับเดี๋ยวคุณได้เหมานะฮะ
มันยากมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่ตาเห็นน่ะ
จับมาเบาๆไม่ต้อง
เบาๆเบาๆเบาๆ
ไปซ้ายขวา
อ๋อแค่นั้นเองแต่
ค่อยๆซ้ายขวา เอียงซ้ายเอียงขวา
จริงๆ มันร้อนเหมือนกันนะคือมันขึ้น
ใช่เพราะว่าคั่วจะคั่วมาจากกระทะมาร้อนๆเนาะ
โอ
แล้วพอโดน้งามันทำให้ความร้อนมันยังเก็บอยู่ในนี้ไม่ระบายออกไป
เราจะ ทำของเขาพังไหมอ่ะ แย่แล้ว
ซื้อน้องไปหน่อยอร่อยมาก
เอาสิ
เดี๋ยวจริงร้านนี้นะมาตามที่ร้านอะไรครับ
ครอบครัวถั่วตัด
ครอบครัวถั่วตัด
ครอบครัวถั่วตัดนะคะซึ่งเขาจะมีแบบเป็นแผ่นใช่ไหมกับแบบที่เป็นอย่างนี้เหรอ
ครอบครัวถั่วตัด มาร้านนี้อร่อย
อ๋อนี่มะม่วงอันนี้ถั่วธรรมดา
เอาเมมะม่วงดิอร่อยดิ
เอามะม่วงเท่าไหร่คะ
กลับดีเท่าไหร่ครับถุงนึงมา
ถุงละ100ครับ
โอเคครับ ให้เมียจ่ายให้เมียจ่าย
อร่อยอ่ะ
50 บาท
จ้ะเอามะม่วงครับอร่อย
ฉันลงน้ำหนักไปมันบรึชมานี่เลย
ใช่ มันปลิ้นเลยอ่ะเห็นไหมคุณไม่ดีทำได้ทุกอย่างเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่
ทุกคน
นี่ คือเห็นแค่นี้น้ำลายไหลเลยอ่ะ ดูดิดูความมะม่วงเปรี้ยวใช่ไหมฮะอันนี้
คนอันนี้ให้ดูหน่อยไหมฮะ
เปรี้ยวครับ
อันนี้น้ำปลาหวาน
โอ้โหลายไหลป่ะ
นี่แล้วอันนี้คือ โอ้โหกะปิแห้งคือที่สุด
นี่เนี่ย กะปิเนี่ยทำน้ำลายไหลเลยเห็นแล้วแบบ
เอาเลยค่ะ
เอามาจัดมามะม่วงเบาได้ไหมมา
ตายแล้ว
แล้วก็ยำมะม่วงปูด้วยปูจืดอ่ะโอ้โห ตายแล้วตายแล้ว
เอานี้ค่ะมะม่วงเบาเลยค่ะหยิบจากนี้เลยใช่ไหมคะ
เธอจัดเลย โอ้โหนี่ตักใหม่ๆมาเลย
โหน้ำลายไหล
พร้อมปาดเลยครับมา
นี่นะคะ กะปิปาดเข้าไปเลย บ้าจริง
ปาดหนักมาก <laughs> ปาดแบบปาดเข้าไปเลยโอ้โหติดหัวติดแค่ปลายหัวเอง อร่อยไหม
เฮ้ยกะปิเขาคือดีมาก
ไอเรามันก็อยากกินซะด้วยสิถือให้เมียแบบถือให้เมียก็ว้าวุ่นเลยทีนี้
โอ้ยไม่มันปาดไม่ขึ้นเหรอ อร่อยมากทุกคน
ผมเปลี่ยนข้างบ้างแล้วผมต้องได้กินบ้างสิ
ทำไมอ่ะ
มันหนากว่าแล้วปาดง่ายกว่าไงอุ้ยขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจชกหน้าเมีย หมั่นไส้
กะปิอร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โห
กะปิอร่อยมากๆ
นี่ กะปิแบบโอ้โหเยิ้มๆหนักๆแบบนี้ลุยครับ
เป็นไง
โอ้ โอ้โห
อร่อยมากร้านนี้ชื่ออะไร
มะม่วงแซ่บ
ร้านชื่อมะม่วงแซ่บนะคะ
มะม่วงแซ่บเนี่ย
ตลาดนี้เขามีแบบเลขซอยอะไรไหมคะไม่มี
E208 ครับ
E
นี่ไง E212
อ๋อ E212 เอาเขามีเลขบูธนะคะทุกคน
เขาอร่อยเลย ยำมะม่วงปูจืด
ได้ครับ ปลาร้าไหมครับ
เอาปลาร้าด้วย นี่ ปูจืดนะโคตรชอบเลยอ่ะ โห อร่อย
รสชาติกำลังดีเลย
นัวนัวนัว
ถูกใจอีช้อยนัก
โอ้โห สุดๆเอานี่มาเป็นแผ่นโตๆอย่างนี้เลยชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะ ลุยครับ
ได้เหรอ
เปรี้ยวหวานลงตัวอร่อยมาก
เยี่ยม
โคตรได้เลยดูดิมีไข่ด้วยเอาไหมไข่
ปูตัวใหญ่อยู่นะ
ไม่ไข่ไม่ไข่นะ ฟินมาก ไปดูต่อ แล้วเรามาต่อที่ร้านนี้เลยนะฮะเห็นแล้วอยากกินมากเลยอะต้มยำไข่ปลา เอาที่หนึ่งครับ เนี่ยดูไข่ปลาขออนุญาตตักหน่อยนะครับไข่ปลาแบบเป็นลูกๆชิ้นๆอย่างเงี้ยทำต้มยำ โคตรอร่อยอ่ะมาลุยกันเป็นน้ำข้นหรือน้ำใสอะครับ
ถ้าเมนูขายดีที่ร้านจะเป็นน้ำข้นค่ะ
เอาน้ำข้นเลยครับมาต้มยำไข่ปลาน้ำข้นเดี๋ยวผมขอสองไข่ได้ไหมไข่อ่อนกับไข่ปลาผสมกันได้ไหมอ่ะต้มยำสองไข่ ชอบไข่ใส่ถ้วยครับ
ค่ะ
แซ่บๆเลย
โอ้โห
ต้มยำชิมน้ำก่อน
โห ซดน้ำช้อนตะมุตะมิ
โอ้โห อร่อยมากเนี่ยแล้วดูดิไข่อ่อนอ่ะมันจะหนึบหนับมากเลยอ่ะเวลากินโคตรได้อ่ะ
ไข่อ่อนมันเป็นแบบไข่ขาวไข่แดงผสมกันเหรอ
ไม่ใช่มันคือไข่แดงครับมันคือไข่แดงแล้วที่ยังไม่มีไข่ขาวพวงข้างในก่อนที่จะออกมาเป็นไข่ไก่ออกมาอยู่ในตัวยังไม่มีเปลือกลุยฮะ
อ๋อเหรอเขาอยากชิมน้ำ
โอ้โห
แซ่บปะ
ก็ครับ เอากลับบ้านอีกที่หนึ่ง
แซ่บ
เอาพิเศษเลย
น้ำลายหยดเลยเมื่อกี้
ใส่ถุง คนได้เลยที่รักอย่าคนแรงครับมันโดนมือมาร้อน วนหาไปนั่นหาอะไรจัง
หาเห็ด
โอ้หาเห็ดเล่นซะแสบมือไปหมดเลยแล้วก็สั่งของอยู่
หาเห็ด
ว้าวหมดเลยทีนี้ นี่ดู
อันนี้คือไข่ปลา
ไข่ปลาไข่ปลาเป็นลูกๆลุยฮะ โอ้โห
เลิศ ข้าวสวยร้อนๆนะ
นุ่มหลับมาก
รสชาติถูกต้องเลย
คนได้ร้านนี้เด็ดจริงชื่อร้านอะไรอ่ะร้านชื่อร้านอะไรฮะ ต้มยำหม้อไฟ ตรงข้ามร้านมะม่วงนะฮะข้ามฟากมาเลย ทำไมหกเหรอ
หกใส่มือตัวเอง
อ๋อ น้องโยก
ใส่เท้าตัวเองด้วยตอนนี้
เดี๋ยวไปต่อครับ เอาสองอย่างเลยอ่ะ
ยำ ขนมจีนก็อยากกินยำแหนมก็อยากกิน
เอาขนมจีนหนึ่งยำแหนมหนึ่ง ดูจากแม่ค้าแล้วว่าแซ่บแน่นอนเอารสจัดครับ รสจัด
และนี่คือของเรานะคะดูสี
ยำขนมจีนจริงๆไม่ใช่ของเรานะแต่แม่ค้าโดนเราสะกดจิตทำผิดเลยนี่เอา
ทำผิดใส่พริกเยอะ เราเลยต้องให้เราก่อนเลย
มาเดี๋ยวเรากินหน้าร้านก่อนหนึ่งเมนูแล้วก็ทำให้ลูกค้าหนึ่งเมนูก่อน
ได้เลยค่ะ
โอ้โหดูจาน
โอ้โหดูสีนะคะ
ผมกินซัดหน้าร้านก่อนเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ช้อนอยู่ด้านนี้เลยนะคะ
ได้ฮะมา
ไปเดินไป
โอ้โหดูความเงา ดูความเคลือบ ลุยครับ
กินไม่ได้สนใจเมียเลยนะคะว่ายืนบังมิดเลย
อร่อยมากเลยที่รักอร่อยมากเลย
ไม่เผื่อสเปซในกล้องให้ฉันเลย
เอาไหมชิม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 ไหม
ฉันต้องชิมจ้ะ
โอเคครับได้ครับอ่ะชิมครับ เอา
ยืนยังไงให้บังเมียมิดก่อนลำหนึ่ง
มีตัวเล็ก ดูพริกมีผมแข็งแกร่งมากนะฮะ
นั่นน่ะดิ จะไหวป่ะ
กินพริกแบบนี้ได้ไม่ธรรมดาหรอก
ทีนี้ทานเผ็ดได้แล้วใช่ไหมคะ
ทานเผ็ดได้หรอครับอร่อยนะนัวมาก
มีความเปรี้ยวดี
อย่างดีเลยอะอร่อย
นี่คือพริกขั่วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มาเลยหอมเนาะ
โอ้โหมาแบบเข้มเลยอะ
อร่อยมาก อุ้ยตลาดนี้ของแซ่บเยอะเนาะ
ใช่ แม่ค้าก็แซ่บนะฮะ ไม่แซ่บแค่ของมาผมซัดต่อยสักจวดหนึ่ง โอ้โหเอา ลุยครับ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยเลย
มาเดี๋ยวรอแหนม
ยำแหนม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่หล่อมากเลยนะ
ขอบคุณมากครับแล้วตัวปลอมมาฮะ เรายำแหนม ยำแหนมหนัง อย่างดีอะ
วันนี้ต้องพักความเผ็ดก่อนนะคะตอนนี้
ลุยครับ
ใส่ถั่วให้ฉ่ำมากอะ
อร่อยมาก
ฉ่ำทั้งถั่วและพริก
เปรี้ยวๆเค็มๆทอดได้ดูสิยำแหนมหนัง
ฉ่ำไปหมด
ลุยครับ
สวัสดีค่ะยำแหนมยำขนมจีนสั่งได้นะคะ
โอ้
ดีงาม
รส
ร้านนี้นะคะชื่อร้านยำแหนมข้าวทอดป้ามิตานะคะ
อร่อยจังเลยอ่ะสั่ง
ป้ามิตาคือใครคะ
ป้ามิตาคือหนูเอง
โอ้เป็นป้าได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหเป็นป้าทำไมเป็นป้าแล้วล่ะ
เอายำแหนมหนังไม่เอาข้าวนะฮะยำหนังกลับบ้านหนึ่งถุง
โอเคค่ะ
เอายำขนมจีนด้วยสิ
อร่อยมาก แล้วยำขนมจีนด้วยแยกเส้นไปหนึ่งถุง โคตรรสเลย มันกำลังอร่อยมากกว่าจริง เดี๋ยวไปต่อครับ
ปลานิลเผาโอ้โหเยอะมาก
เรียงรายเลยเอาตัว140ตัวหนึ่งครับมา
เขาจะมีราคา130กับ140
ใช่เป็นเซตๆเนาะ
ต่างกันที่ความอวบอย่างฉันนี่จะเป็น130
โอ้โห
140
อันนี้แบบจัมโบ้เลย280ไปเลย
โอ้โห
เป็นจัมโบ้ไปเลยนี่ไงปลาลงแล้ว โอ้โห
ร้อนเผา
คุณพี่ครับ ตัดแกะเนื้อขาวๆหน่อยได้ไหมฮะให้พี่ก็โชว์เนื้อให้ดู นี่เดี๋ยวพี่ก็ทำก่อนเคลียร์ก่อน เปิดให้หน่อยได้ไหมพี่
เธอเปิดเลยสิเพราะเธอจับ
ขอเปิดนิดนึงนะฮะ
ใช้มือจับ
เปิดนิดนึงออกมา นี
นี่
แน่
่
ดูเนื้อ ความขาวโอ้โหน่ากินมาก
เราจะจวดที่นี่ยังไงหรือต้องไปจวดที่บ้าน
จวนนี่แหละไม่จวนที่บ้านหรอก
อันนั้นไงเธอมีช้อนเธอมีช้อน
ขอกินสักคำเลยพี่นะผมไปช้อนขอกินนี่คำเลยแล้วกันผมซื้อกลับบ้านนะได้โชว์ความแซ่บของพี่หน่อย
คนก่อนเขาบอกฟังเขาด้วยฟังพี่คนขายเขาด้วยค่ะ
อ๋อคน โหไม่ค่อยดีครับ โอเค
เฮ้ยเธอลากขนาดนี้เลยเหรอเราจะกินคำเดียว
คำเดียวไงฮะ
คำเดียวแต่น้ำจิ้มช้อนหนึ่งแล้ว
โอ้โห ดูเนื้อปลา ดูดิดูความขาว ลุยฮะ
เนี่ยบังเมียอีกแล้ว
อร่อยพี่มาเอามาอีกคำหนึ่งมา
เอาอีกเหรอ น้ำจิ้มรสชาติเป็นไงบอกด้วย
น้ำจิ้มแซ่บ โอ้เผ็ดเลยมีความเปรี้ยวมีความหวานนิดๆเฮ้ย
เผ็ดเลยเพราะว่ามันปั่นใช่ไหม
เนื้อปลาดีมากเลยอ่ะ เจอปลาดีๆแบบนี้นะฮะโคตรปรีดาเลยลุยครับ
เขาเป็นแบบย่างถ่านนะทุกคน
มาทำได้ร้านนี้เดี๋ยวจริงเดี๋ยวไปต่อกัน
ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านเลยฮะ
ให้ดูหน้าร้านเดี๋ยวเราดูให้เขา
ดูหน้าร้าน
ชื่อร้าน ยูนิคมาก
คือว่า
เมี่ยงปลาเผา
โอเคสุดยอดเลย มาชำระค่าเสียหายก่อนขอบคุณครับแพ็คเลยครับ
ร้านเพียวขายปลา เขาขายปลานะคะ
บริการทอดฟรีนะฮะ ปลาส้มมาอยากได้อ่ะนี่เขามีขายเป็นถุงๆก็กลับไปทอดเองเนาะ
นี่ มันอร่อยนะทุกคน
ชอบมากอันนี้เป็นปลาอะไรฮะอันนี้
มันดีมาก
ตะเพียนเนาะตะเพียน นี่เขาทอดเสร็จแล้วอยู่นั่นเลย
เอาแกะให้เราเลยใช่ไหมหรือยังไง
ยืนชิมหน้าร้านเลยได้ไหมอ่ะมาขอชิมเลยจัดไป
แล้วเดี๋ยวนะ สาบานก่อนว่านี่คือปลาทู ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ก่อน
ไม่ใช่ปลาทูครับ
มันคือ
ปลาทู
อ๋อมันคือปลาทู
ปลาทู อย่างนี้โอ้โห
อย่างเงี้ยเหรออ๋อโอเค
ออกเสียงหนักๆเพราะตัวโตมาก
มันใหญ่มากอ่ะ
ใช่ โอ้โหมาจ้ำข้าวเหนียวด้วยมาต้องจ้ำข้าวเหนียวด้วยโอ้โห แล้วเวลากินต้องเอามะนาวบีบหน่อยได้ไหม
วันนี้ไปถือไฟให้
มะนาวต้องบีบหน่อย
ก็เนี่ยใครบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์มันสบาย
ดูเมียผมสุดยอดเลยคิมิโนโตะ
ต้องทำทุกอย่างนี่นะครับ
ใช่โอ้โหบีบมะนาวลงไป อย่างได้เลยอ่ะเดี๋ยว
คุณต้องการอะไรใช้มือเลยเหรอ
ขออนุญาต ใช้มือเลย มือเลยรุ่นนี้ โอ้โหดูดิ โอ้พอเวลามันทำเป็นส้มเนาะสีก็จะแบบ โคตรได้อ่ะดูดิ โอ้โหปลาส้ม จวดครับเลยครับ
เป็นไง
อร่อย
ใครไม่เคยเปิดใจให้ปลาส้ม ต้องลองมันดีมาก มันอร่อยแล้วต้องกินกับเครื่องนะ
ได้ไหมครับ
ไม่เค็มเกิน
ไม่เค็มเกินตัดลงตัดเลี่ยนพงพริกโอ้โห
เมื่อกี้เรา บ้านๆเลยนะ อร่อย
ไม่เค็มเกินอร่อยมาก
ไอพี่เด็ดว่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยค่ะ
เด็ดเลย แหลมมากโอ้โห
แต่ไม่เค็มเกินจริงๆอร่อยเลย
ก้างเล็กจะไม่มีก้างเล็กนะครับคุณต้องระวัง
อ๋อจะไม่มีก้างเล็กก็คือมีแต่ก้างใหญ่ก็คือกินง่าย
จ้างใหญ่ไก่ย่างแบบพี่เอาไหมให้ละ
เขาขายปลาค่ะเขาบอกร้านเพียวขายปลาค่ะ
อ๋อโอเค โอเค
ร้านปลาครับ
บริการทอดฟรีเถอะซื้อเขาก็ให้ว่าทอดให้เลยได้หรือซื้อเป็นตัวไป
มาตำร้านนี้นะซื้อกลับด้วยเอาแบบทอดแล้วตัวนั้นกับตัวนั้นอ่ะเฮ้ยอันนั้นปลาอะไรอ่ะ
ไหนครับ
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นปลาทูมันครับคุณตา
เอาด้วยปลาทูมัน
ลองไหม
เอามาลองชิมเลย
ปลาทูมันก็อร่อยที่กองถ่ายชอบกินแต่อันนี้ตัวใหญ่มากอ่ะ
ใช่ วางวันนี้เลยครับวางวันนี้เลย วางไว้เลยพี่ เพราะเธอกับฉันนั้นคู่กันเดี๋ยวปลาทูมันนะฮะเดี๋ยวหยิบเลย โอ้โห ดูเนื้อ แบบนี้
เลยครับแน่นๆเลย
มะนาวบีบลงแล้วซัดเลยครับ ดูดิครับ
เป็นไงคะคุณ
มันดีอ่ะมันไม่เค็มเกินมันกินกับข้าวอร่อยมาก
กำลังพอดี อันนี้ถ้าทานไม่หมดนี่เอาไปทำเมนูอื่นก็ได้เป็น
ข้าวผัดนี่นู่นเนาะ
ซื้อกลับครับหนุนชอบมากเลยเดี๋ยว จำได้ร้านนี้โคตรดีเลยไปดูต่อ
ร้านเพียวขายปลานะคะ
ขายปลาครับ
ครับ ขายยังไงฮะนี้
ด้านล่างขีด40ด้านบนขีด60ครับพี่ชอบอะไรที่เลือกใส่จานได้เลย
โอเค อธิบายเลย
หมายถึงว่าเลือกเป็นชิ้นๆใช่ไหม
ใช่ข้างบน60ขีด60หมดเลยข้างล่าง40สามารถเลือกได้ก็แยกจานไปไง
อ๋อเลือกแยกจานไป
ใช่
ใส่จานไหนล่ะ
นี่ไงเขามีจานให้เรา
ก็เธอก็เลือกสิอ่ะ
โอเค
มันเป็นเนื้อค่ะที่รักฉันกินไม่ได้
เฮ้ย เป็นบ้องๆเลย
ชั้นบนเนี่ย60 ชั้นล่างเท่าไหร่นะ
ใช่ 40
40
จะมีพวกม้าอะไรต่างๆแต่เราเน้นชั้นบน
ขีดละนะขีดละแล้วก็ตักใส่จานอย่างนี้เดี๋ยวให้เขาไปชั่งว่ากี่ขีด
นี่หางวัว นี่
อ๋อนี่คือหางเหรอ
นี่หางวัวเป็นข้อๆเลยดูดิ โอ้โห
เป็นวุ้น
เฮ้ยโคตรแจ๋วว่ะ เนี่ยบ้องๆอย่างเงี้ยมันเงี้ยกินอย่างดีซุปหางวัวทำเป็นต้มยำและนี่ฮะนี่คือเนื้อลายนะฮะเป็นชิ้นๆเลยแต่เราจะเน้นแค่เอ็นกับหางวัวอย่างเดียว มา
เดี๋ยวนะคะ แล้วเราจะแล้วทุกสิ่งที่เราตักมาเนี่ยมันจะไปอยู่ในถ้วยนี้ยังไงก่อน ไม่ได้กะปริมาณอะไรทั้งสิ้น
งั้นเอาออกก่อนลืมเลย เอา
ทีละถ้วยเอาทีละถ้วยเอาทีละถ้วยอย่างเงี้ยเอาทีละถ้วย
อันนี้ถ้วยหนึ่งได้แล้ว
แล้วเดี๋ยวค่อยซื้อเพิ่ม
ใช่
ยังอีกยังอีกยังจะมี ยังจะอีก
หาชิ้นที่สวยนิดนึง โอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยพอดีช่วยไหมล้นอีก
ล้นอีก
โอ้โห เอ็นกรุบมาก โอ้เป็นต้มแซ่บเลยอ่ะ โหนี่หางวัวเนาะ หากินยากนะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหเนี่ยเขาเลาะเนื้อให้เลยอ่ะ โอ้โห
เฮ้ยเขามีต้มขมด้วยนะใส่ขมได้เหรอคะ
อ๋อมีขมใช่ไหมจัดเลยเอาขมครับ
เอาต้มขมนะ
ต้มขมครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเพลงครับ
เพลงโอ้โห สุดยอดเลยพ่อหนุ่ม
มาตัวผมทองครับ
มา ผม
เผ็ด
จัดไปครับมาลุย ต้มขมมาเอาขมขมเลยนะ
ได้เลย
ดีหนัก
ๆชีวิตมันหวานมากแล้วไงใช่ไหม
ๆ ชิ้นหวานแล้วขอขมหน่อย
ขอขมคืนหน่อยใช่ไหมพี่
โอ้โห โอ้โห
ดีแท้เลยนะพี่ผมไม่ได้ใช้ดีขวดนะ
เฮ้ยดีแท้นี่สุดยอดเลยนะ
อะไรนะ
เวลาดีแท้ๆเวลาขมขมติดเลยแบบ ขมหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
นะน้ำหอม
อ๋อโอเค
นี่
โอ้โห ดูสี ชิมน้ำก่อน
เผ็ดแน่นอนจะรู้
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบคืออะไรก่อน
เด็ดมากใส่ขมไงโคตรอร่อยเลย ซดน้ำเงี้ย
โอ้โห คอนเซ็ปต์ของเรานะคะกินยังไงให้เหมือนกินร้านแรกเสมอ
แล้วดูนี่หางวัวโคตรได้อ่ะลุยฮะ
ได้ไหมหยุ่นหยุ่น
โคตรชอบเลย
มีเนื้อแล้วก็มีแบบความหยุ่นหยุ่นด้วย เป็นคนไม่กินเนื้อนะคะแต่อธิบายได้
เฮ้ย หางมันหนึบเนาะหนังมันหนึบหนึบโคตรได้เลยอ่ะแจ๋วหากินยากด้วย
เป็นยังไงถูกต้อง
ซื้อกลับแน่นอน
ซื้อกลับอีกอะซื้อกลับทุกร้าน
นี่ ดูเอ็นดิ นี่ โอ้โหลุยครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ตะลุยมาหลายร้านแล้วนะคะที่ตลาดจัมโบ้นะคะคลอง3นะคะใครตามมาของแซ่บเยอะมากนะคะแต่ก่อนตามเรามาอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์มาหาเราแล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อนำไปสู่ 800,000 subscribe นะคะแล้วเจอกันใน EP หน้าค่ะว่าเราจะไปลุยตลาดไหนอีก
สุดยอดครับ อร่อยมากเลยติดใจซื้อกลับก่อน
ซื้อกลับ